ผ้าอะไรใส่เขานะลูก เดี๋ยวเขาก็ลงเรียกหนูไปลุมหรอกนะ สุริยันเตโชสีแสดบุกหนักแล้ว19-16สีฟ้าจะเอาคืนได้ไหมไม่ได้แกมาสีแสดย้อน มันออกไหมเหรอ มันลง แม้มีการเถียงด้วยแม่มองไม่เห็นหรอกลูกแม่ก็พูดไปตอนนี้แม่เชียร์สีฟ้า
สีฟ้าถ้าชนะสนับสนุน200
สีฟ้าครูปารณีบอกชนะเซตนี้ให้200
ว่าชนะหมดเลย
อ๋อต้องชนะอ๋อ ต้องชนะ ได้ชนะเลิศค่ะ อ๋อสีแสดบุกกัน21-16สีฟ้า ต้องเบรกเกมแล้วค่ะสีฟ้าซัดมามีโอกาสเลือด โอ้โห สีฟ้า สีฟ้าเบรกเกมไปไหมลูก ไหลไปเลยเหรอ22แล้วนะคะเอาใหม่ลูกซัดมาไม่ได้โอ้แก้มาดีมากซัดอีก โอ้ได้ ยังทัน โอ้ย
ฝากนายจะเข้า
สีฟ้า23-16สีแสดเดิมทีเดียวเนี่ยดูเหมือนท่าจะไม่ออกเพราะเครื่องยังไม่สตาร์ทนะตอนนี้เครื่องเริ่มฟิตสีแสดแต่สีฟ้าเริ่มแผ่วแข่งหลายรายการตามแก้ไปหนึ่งคนดีมากลงหรือไม่ ปรากฏว่า เหลืออีกลูกเดียวค่ะ match point ค่ะ match point set point โอ้ match point set point สีแสดได้ไม่ได้ โอ้โห ผลปรากฏว่าสีแสดชนะไปด้วยสกอร์25-16ค่ะ ต้องให้โค้ชแก้เกมใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งค่ะชมกัน พวกพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่ง